ก็สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนเลยนะครับ วันนี้พบกับคุณครูอาร์ตอีกเช่นเคยนะครับ ในวิชา Computer นั่นเอง ในสัปดาห์นี้นะครับ เราเรียนในหน่วยของวงจรชีวิตของสัตว์นั่นเองนะครับ เด็กๆ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปเริ่มฝึกใช้ Computer โดยโปรแกรม Paint ของเรากันเลยดีกว่าครับเด็กๆ โอเคครับเด็กๆ ต่อไปนะครับ เราจะมาเริ่มฝึกวาดรูปด้วยโปรแกรม Paint นะครับ รูปภาพในวันนี้ก็จะเกี่ยวกับวงจรชีวิตของสัตว์นั่นเองนะครับ จะเป็นรูปภาพอะไรนั้นไปดูกันเลย ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เด็กๆนะครับ วาดนะครับ โดยใช้เครื่องมือรูปร่างอัตโนมัตินะครับ กดไปที่วงกลมนะครับเด็กๆอ่าเราจะทำการวาดรูปทั้งหมด สาม รูปด้วยกันนะครับ ไปดูกันเลยครับว่ารูปแรกนั้นจะเป็นรูปอะไรครับ ให้เด็กๆนะครับ วาดวงกลมขึ้นมาแบบนี้ครับ อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วรูปแรก ก็จะเป็นรูปวงกลมที่เป็นรูปวงรีนั่นเองนะครับ นี่ก็จะเป็นไข่นั่นเองครับเด็กๆ ในวันนี้นะครับคุณครูอาร์ตก็จะพาวาดวงจรชีวิตของ ไก่กุ๊กกุ๊กนั่นเองอ่า ต่อไปนะครับให้เด็กๆนะครับ ใช้ลูกศรนะครับไปทางขวานะครับ นี่นะครับตรงนี้เลย ชี้ไปนะครับไปทางขวา เมื่อ แม่ไก่นะครับออกไข่มาแล้ว ต่อไปนะครับไข่นะครับทำการฟักออกมานะครับ ก็จะกลายเป็นลูกเจี๊ยบนั่นเองครับเด็กๆให้เด็กๆนะครับ วาดวงกลมขึ้นมาแบบนี้ คราวนี้เป็นวงกลมเลยนะครับเด็กๆ ต่อไปนะครับ ให้เด็กๆวาดวงกลมทั้งสองข้างเลยนะครับ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ครับ สามารถเคลื่อนย้ายวงกลมได้นะครับ ดูให้ทั้งซ้ายและขวานั้นเท่าๆกันนะครับเด็กๆ ต่อไปเราจะใช้ ยางลบนะครับ อ่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วคุณครูอาร์ตได้สอนเด็กๆนั้นขยายยางลบไปแล้วนะครับ เด็กๆยังจำกันได้อยู่ไหมเอ่ย กด Control แล้วก็บวกนั่นเองนะครับ อ่ายางลบก็จะขยายใหญ่ขึ้นมาแล้ว แล้วเราก็จะทำการลบ ในส่วนของวงกลมอันเล็กที่เราวาดไปด้านข้างนั่นเอง โอเคครับ ต่อไปนะครับเราก็จะ ทำขานะครับ โดยใช้เส้นตรงวาดจากด้านล่างของวงกลมแบบนี้ แล้วก็ใช้เส้นตรงต่อออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่ง อ่าแล้วก็ใช้เส้นตรงต่อขึ้นมา ครูอาร์ตขอวาดขาข้างซ้ายใหม่นะครับ ใช้ยางลบๆแล้วก็ใช้เส้นตรงต่อจากเส้นนี้ อ่าแล้วก็ขึ้นมาแบบนี้ ต่อไปเรามาใส่รายละเอียดของหน้าตากันนะครับ เราก็จะใช้เป็น วงกลมนะครับทำเป็นปากนั่นเอง แล้วก็มีปากด้านล่างตรงนี้ด้วยเล็กๆ เสร็จแล้วก็มี ตาทั้งสองข้าง แล้วก็ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ก็เป็น ลูกเจี๊ยบนั่นเองนะครับเด็กๆต่อไปนะครับให้เราใช้ลูกศรนะครับ เราใช้ลูกศรไปทางขวานะครับเหมือนเดิมเลย นี่นะครับ เสร็จแล้วต่อไป นะครับก็จะเป็นในส่วนของ แม่ไก่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นแม่ไก่นะครับก็จะโตขึ้นมาเป็นไก่ตัวใหญ่นั่นเองนะครับ แล้วก็ครูอาร์ตก็จะวาดวงกลมแบบนี้ แบบนี้เลย คุณครูอาร์ตเห็นว่าตรงนี้นะครับพื้นที่มันน้อยนะครับครูอาร์ตก็จะใช้ ตัว select นะครับคุมรูปภาพทั้งหมดที่เราวาดไปเมื่อกี้นะครับลากจากด้านนอกนะครับลากคุมไปเลยครูอาร์ตจะทำการ เลื่อนมาฝั่งซ้ายนิดนึงนะครับเพราะว่าฝั่งซ้ายยังเหลือพื้นที่เยอะอยู่ โอเคครูอาร์ตก็จะวาดในส่วนของ ไก่ตัวใหญ่ตรงนี้นั่นเอง เสร็จแล้วนะครับเราจะใช้หัวใจนะครับให้เด็กกดปุ่มเลื่อนตรงนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ใช้หัวใจ เราก็จะใช้หัวใจวาดข้างบนเป็นหงอนไก่แบบนี้นั่นเอง เสร็จแล้วต่อไปเราก็จะใช้หัวใจ วาดเป็นปีกทั้งสองข้างนั่นเองนะครับเด็กๆครูอาก็จะวาดหัวใจเข้ามาด้านใน ในส่วนของตัวนะครับแบบนี้ครึ่งหนึ่ง แล้วก็ด้านนี้เหมือนกัน แบบนี้ เราจะวาดหัวใจทั้งหมดสามดวงนะครับ ต่อไป ให้เด็กๆใช้ยางลบนะครับลบเส้นที่อยู่ด้านในออกให้หมดเลยครับ ครูอาจจะลบเส้นหงอนไก่ด้านบนก่อนแล้วก็จะมาลบปีก นะครับที่ เส้นที่เข้ามาด้านในตัวนั่นเอง ค่อยๆลบนะครับ โอเค ต่อไปในส่วนของขานะครับเราจะทำขาเหมือนกับตัวลูกเจี๊ยบนั่นเองนะครับให้เราใช้เส้นตรงลากลงมาเฉียงๆแบบนี้ อ่าแล้วก็ต่อขาเส้นตรงต่อขาขึ้นมาเฉียงๆแบบนี้นะครับ เราก็จะวาด ขาอีกข้างหนึ่งเหมือนกันนะครับ แบบนี้เลย อ่า ต่อไปนะครับ แล้วเราก็จะใส่ในส่วนของรายละเอียดด้านในตรงนี้นะครับ เราก็จะใส่ในส่วนของปากก่อน แบบนี้อยู่ตรงนี้เลย แล้วก็มีตา มาจะวาดตาตรงใหญ่ๆเลยนะ เพื่อความน่ารักนั่นเอง อ่า แล้วก็ตาตรงนี้อีกข้างหนึ่ง โอเคครับเด็กๆ ต่อไปนะครับ เป็นการลงสีนะครับ เรามาดูวิธีการลงสีกันนะครับ ต่อไปเราจะลงสีเราก็ต้องเลือกไปที่ถังสีนั่นเองนะครับ กดไปที่ถังสี แล้วเราก็จะใส่ในส่วนของไข่ก่อนนะครับ สีของไข่ผมอาจจะเลือกไปที่สีส้มนะครับ แล้วก็มาแก้ไขสีนะครับ ตรงนี้ ผมอาจจะเลื่อนลูกศรขึ้นมาให้เป็นสีส้มอ่อนๆนะครับ มันจะออกเป็นสีไข่นั่นเองนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เมื่อเราได้สีที่เราต้องการแล้วเนี่ย เราสามารถสังเกตตรงนี้นะครับ ว่าสีนั้นได้ทำการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ครูอาร์ตประมาณนี้แล้วกัน เสร็จแล้วกดโอเค แล้วก็เอาสี ที่เราได้นั้นมาเทลงไปในรูปแรกนะครับ ในส่วนของลูกศรนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เด็กๆเลยนะครับ เด็กๆสามารถเลือกสีที่เด็กๆชอบได้เลยตามต้องการนะครับครูอาจจะใช้เป็นสีส้มละกัน อ่า ลูกศรอีกสีหนึ่งครูอาร์ตขอใช้เป็นสีแดงนะครับ อ่า เสร็จแล้ว เจ้าตัวลูกเจี๊ยบนะครับครูอาร์ตก็จะขอใส่สีของตาก่อนเลยละกันนะ เสร็จแล้วเนี่ย ในส่วนของตัวเนี่ยก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ ลูกเจี๊ยบเป็นสีเหลืองนั่นเอง ในส่วนของปากนะครับครูอาร์ตก็จะใช้เป็นสีส้มนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับครูอาร์ตขอใส่รายละเอียด ของตานะครับครูอาร์ตก็จะใช้วงกลมสีขาวทำตาเบลๆไปนะครับ ตาเบลๆนะฮะ นี่ เสร็จแล้วครูอาร์ตใช้สีขาวเทเข้าไปในตาในวงกลมสีขาวอีกทีหนึ่ง ใช้พู่กันสีขาวนะครับ ปรับเส้นให้ขนาดใหญ่สุด ทำจุดด้านล่างแบบนี้ด้วย โอเคนะครับ ต่อไปครูอาร์ตขอทำเงาในส่วนของไข่ด้วยนิดนึงก็แล้วกันนะครับครูอาร์ตจะใช้นะครับปุ่มปรับขนาด เหมือนกับยางลบเลยนะครับ กด Ctrl แล้วก็บวกครับเด็กๆกดจะเห็นได้ว่าเป็นไงครับพู่กันของครูอาร์ตมันมีขนาดใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับ ครูอาร์ตขอลดขนาดลงนิดนึงนะครับ Ctrl แล้วก็ลบนะครับ บนแป้นพิมพ์ของเด็กๆนะครับครูอาร์ตขอใส่รายละเอียด ทำเงาตรงนี้ นะครับ อ่า แล้วก็จะใส่เงาประมาณนี้ละกัน อ่าในเงาของไข่นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ ก็ถึงตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะเป็นไก่ตัวใหญ่นั่นเองนะครับหงอนไก่สีแดง นะครับ ปากก็เป็นสีแดงนะครับ แล้วก็ตาก็จะเป็นสีดำนะครับในส่วนของตัวไก่เนี่ยก็แล้วแต่เด็กๆเลยนะครับ ว่าเด็กๆนั้นอยากให้ ในส่วนของตัวไก่เด็กๆนั้นสีอะไรนะครับอ่ะครูอาร์ตก็จะเอาเป็นสีขาวแล้วกันต่อไปครูอาร์ตก็ใส่รายละเอียดของตานะครับครูอาร์ตก็จะใช้วงกลมสีขาวอ่ะครูอาร์ตลืมเปลี่ยนสี อ่ะตรงนี้มันมีขนาดใหญ่อ่ะนี้ อาจจะใช้พู่กันก็ได้นะครับ อันนี้ครูอาร์ตขอใช้วงกลมนะ ปึ๊บ โอเค ต่อก็ใช้ ถังสีเทสีขาวเข้าไปใน วงกลมสีขาว อ่า ต่อไปนะครับคุณครูอาร์ตก็ จะใส่ในส่วนของแก้มด้วยนะครับเพิ่มความน่ารักนะใช้วงกลมสีชมพูนั่นเอง ปึ๊บ อ่าแบบนี้แล้วก็แก้มตรงนี้ อ่าแล้วก็เทสีชมพูลงไปนะครับ เรียบร้อยแล้ว มาขอขยับนิดนึง ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับวงจรชีวิตของเจ้าไก่นั่นเองไก่กุ๊กกุ๊กนะครับก็จะเห็นได้ว่าจากไข่นะครับโตขึ้นมาก็จะเป็นลูกเจี๊ยบโตขึ้นมาแล้วก็จะเป็นไก่ตัวใหญ่นั่นเองนะครับเป็นไงบ้างครับเด็กๆรูปภาพที่คุณครูอาร์ตนำมาสอนเด็กๆวาดในวันนี้นั้นยากไหมเอ่ย อ่าไม่ยากเลยใช่ไหมครับเด็กๆครับก็วันนี้ครูอาร์ตก็หวังว่าเด็กๆก็จะได้รับความสนุกสนานในการเรียน Computer ของครูอาร์ตนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับคุณครูอาร์ตก็จะขอตัวลาไปก่อนนะครับเด็กๆครับ ไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาครับเด็กๆเพราะว่าลาไปก่อนนั่นเองสำหรับวันนี้ สวัสดีครับเด็กๆบ๊ายบายครับบ๊ายบาย